ตื่นเต้นใจตอนเธอยิ้มมา หลงรักเธอจนแทบลืมหายใจปีศาจในใจฉันเริ่มเตือนคิดถึงเธอเหมือนมีแรงดึงดูดฝันซ้อนฝันในค่ำคืนนี้ฟ้าผ่าลงมาแต่หัวใจยังไม่หยุดดวงดาวสะท้อนในสายตาของเราเมื่อแค่ไหนก็ยังมีเธอเคียงข้างฉันเป็นเธอทุกๆวินาทีฝนตกลงมาแต่ฉันไม่กลัวเมฆหมอกหนาทั้งท้องฟ้า Sunshine ของเธอทำให้ฉันอุ่นใจ น่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นฆ่าคนมีเจ้าของแค่กับสายตารถไฟที่วิ่งตรงไปในความฝันเทพเจ้ามาสั่งให้เรามีความรัก Oh yeah น่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นฆ่าคนมีเจ้าของแค่กับสายตารถไฟที่วิ่งตรงไปในความฝันเทพเจ้ามาสั่งให้เรามีความรัก Oh yeah หนาวจะแค่ไหนก็ไม่หวั่นอัศวินในใจของฉันทำให้เธอไม่หนีไปฝ่าเส้นทางที่มืดมนและเหน็บหนาวแค่เธอคนเดียวทำให้โลกนี้สว่างฉันต้องเป็นเธอทุกๆวินาทีฝนก็ตกลงมาแต่ฉันไม่กลัวเมฆหมอกหนาทั้งท้องฟ้า Sunshine ของเธอทำให้ฉันอุ่นใจ แม้ว่าเวลาจะพาเราไปไหนเราจะผ่านไปด้วยกันทุกๆอย่างรักที่แท้จริงไม่มีที่สิ้นสุดฉันกับเธออยู่ในทุกความฝัน หลงรักตลอดเวลาฝ่าผ่านไปด้วยกันทุกๆอย่างแค่เธอคนเดียวจะเป็นคนสุดท้ายในฝันซ้อนฝันของเรา Yeah. น่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นแค่คนมีเจ้าของแค่กับสายตาน่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็น แค่คนมีเจ้าของไม่ฉันอุ่นใจน่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นแค่คนมีเจ้าของแค่กับสายตาน่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นแค่คนมีเจ้าของแค่กับสายตาน่ารักก็ไม่เคยเห็นแค่คนมีเจ้าของแค่กับสายตารถไฟที่วิ่งตรงไปในความฝันเทพเจ้ามาสั่งให้เรามีความรักน่ารักแบบที่ใครก็ไม่เคยเห็นแค่คนมีเจ้าของแค่กับสายตารถไฟที่วิ่งตรงไปในความฝันเทพเจ้ามาสั่งให้เรามีความรักไม่ว่าเวลาจะพาเราไปไหนเราจะผ่านไปด้วยกันทุกๆอย่างรักที่แท้จริงไม่มีที่สิ้นสุดฉันกับเธออยู่ในทุกความฝันไม่ว่าเวลาจะพาเราไปไหนเราจะผ่านไปด้วยกันทุกๆอย่างรักที่แท้จริงไม่มีที่สิ้นสุดฉันกับเธออยู่ในทุกความฝัน โอ้ไม่ว่าเวลาจะพาเราไปไหนเราจะผ่านไปด้วยกันทุกๆทุกอย่างรักที่แท้จริงไม่มีที่สิ้นสุดฉันกับเธออยู่ในทุกความฝัน ตื่นเต้นหลงรักตลอดเวลาเราจะผ่านไปด้วยกันทุกทุกอย่าง รักที่แท้จริงไม่มีที่สิ้นสุด ฉันกับเธออยู่ในทุกความฝัน ตื่นเต้นหลงรักตลอดเวลา ฟ้าผ่าแต่ใจฉันไม่ยอมแพ้ แค่เธอคนเดียวจะเป็นคนสุดท้ายในฝันซ้อนฝันของเรา Yeah. ให้เธอหลงรักตลอดเวลา ฟ้าผ่าแต่ใจฉันไม่ยอมแพ้แค่เธอคนเดียวจะเป็นคนสุดท้ายในฝันซ้อนฝันของเรา แค่เธอหลงรักตลอดเวลา ฟ้าผ่าแต่ใจฉันไม่ยอมแพ้แค่เธอคนเดียวจะเป็นคนสุดท้ายในฝันซ้อนฝันของเรา Yeah.